ร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้ว
ร้องไห้ทำไมความสนุกมันเพิ่งจะไม่เคยเล่นด่านนี้นะ
ไม่เคยเล่นด่านนี้เหมือนกันตัวหมุนตัวหมุน
นะ
โยนมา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 โยน
เหมือนเดิมเบิ้มสามสองหนึ่ง
เอ่อทำอะไรก่อนโอเคโอเค
มา
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย สับประสาน
กูไม่ฝั่งกูไม่
ช่วยกันสับด้วย
สับประสาน
เออ
แล้วมันเร็วขึ้นไหม
โคตรเร็วอ่ะ
ตัดตัดเอาชีสไปใส่อันนี้ชีสไปใส่เบอร์เกอร์ชีสไปใส่เบอร์เกอร์ชีสไปใส่เบอร์เกอร์อันเดียวพออันเดียวพอแล้วก็เอาเนื้อเอาเนื้อมาใส่เบอร์เกอร์อันนี้
เออ อ่าอ่าไม่เอาไม่
กูต้องอยู่ข้างนอก
นะอยู่ข้างในข้างในข้างใน
ไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากอยู่ตรงนี้โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจานกูง่ายกูอยู่ข้างในคนเดียวได้
ชีสขอชีสขอชีสสับให้กูสับให้
ที่ที่สับกูไปไหนแล้ว
ทำเหี้ยอะไร
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่เนื้อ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  เออเนื้อไม่สุกที่เหรอใครเบียดกูใครเบียดกู
เดินตกเองไอ้นามกำลังจะเลี้ยวกูรู้เมื่อกี้ อันนั้นเนื้ออันนั้นเนื้อใช่ปะขาดเนื้อโอเค
มาแดกใกล้จัด เอ่อเอาเอาจานไปล้างหน่อยครับเอาจานไปล้างหน่อยครับเอาจานไปล้างหน่อยครับ เบิ้มมาช่วยช่วยช่วยกูหั่นแบบ เออ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
น้ำไม่ผ่านละว่ะ
นี่นี่นี่ ของกูวางหน่อยเอาเบอร์เกอร์นี่ออกหน่อย เอาไปเสิร์ฟได้ เบอร์เกอร์หมู
เออเบิ้มเกมกูค้าง
มึงยังเดินอยู่ไหมนะ
อืมกูว่าน่าจะรู้แหละ
เอ่อทำไมกูหยิบอะไรไม่ได้เลย
มึงกำลังหยิบอยู่อย่างเมามันเลย
โอเคมาแล้ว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 
ตั้ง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 
เออ เข้ามาด้วยกันทำไมเอ่ย อ่ะอู้กูตั้งเนื้อบนนั้นเลยว่ะ
เอาอันนี้ไปเสิร์ฟไปนะอันนี้ไปเสิร์ฟ
ไม่ใช่
ต้องการต้องการเออชีสไปละ
เฮ้ยขอเข้าหน่อย เบอร์เกอร์เบิ้มเบอร์เกอร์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 เอาเบอร์เกอร์มาใส่จานเลย
เอานี้เอานี้เอานี้อันนี้อยู่สวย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 
ชีสชีสสองชีสสองสองอันเลยใส่ชีสใส่ชีสสองอันเลยใส่ชีสสองอันเลย ชีสสองอันชีสสองอันแล้วส่งได้เลยออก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 โอเค
นี่นี่เอาไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่งนี่อันนี้อันนี้ส่งได้
เอาเนื้อมาเอาเนื้อ
ใครมันเอาเนื้อมาตั้งตรงนี้เนี่ยเปรต
เอาเนื้อเอาเนื้อมา
เนื้อเอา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 เนื้อไม่โดนไม่ถึงไม่ถึง
เนื้อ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 จะกินเนื้อจะกินเนื้อ ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
nice อยู่ข้างในไปช่วยฟุกไปช่วยฟุกไปช่วยฟุก
มึงดูกูล้างจาน
เอาเอาเอาใช้เนื้อตรงนี้ก่อนใช้เนื้อตรงนี้ก่อน
สวยสับพร้อมกัน
นี่นี่ส่งได้นี่ส่งได้มีเบอร์เกอร์เนื้อชีสหมู
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวอันนั้นเบอร์เกอร์โอเค
เนื้อชีสส่งได้
เอาเบอร์เกอร์เนื้อเอาเบอร์เกอร์เนื้อเอาเบอร์เกอร์เนื้อพอโอเคเบอร์เกอร์เนื้อจะหมดเวลาแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้มันเอาชีสมาใส่ว่าเก็บเลย
เอามามามา
เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อ จานจานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
ส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง เอาไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง
หายแล้ว
อะ
ใครมันเข้ามาหมดเลยว่าไอ้สัตว์
เข้าหมดเลยสัตว์
เอาจานมาให้กูไปเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งออกไปเลย
ไป ไป หนึ่ง สอง
มันไม่หมุนสักทีอ่ะ
เอือโดนตัดตัง
อย่าเบียดดิอย่าเบียดให้เบอร์เกอร์เนื้อไปก่อนเบอร์เกอร์เนื้อกูไปก่อนเบอร์เกอร์เนื้อกูไปก่อน
ไอ้เบิ้มอุ้ย
ไอ้สัตว์มาอยู่นี่
มันตัดตังค์รัวๆเลย
เฮ้ยตรงนี้มันไปได้ไม่ใช่เหรอไอ้ซ่องเล็กๆตรงนี้มันไปได้
ไปได้ไปได้แต่ตอนแรกเราติดข้างในไงไอ้เหี้ย
เราติดด้านใน เนื้อเนื้อโอเค
แล้วใครเอาเบอร์เกอร์มาตั้งตรงนี้
ไม่ใช่กู
จานก็ไม่ล้างไอ้เหี้ย
ลางกาซิงมันอยู่ฝั่งนู้นไอ้สัตว์
ตั้งจานให้กูหน่อย
มันล้างไม่ได้
อย่าเข้ากันมาหมด
ได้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 กูอยู่ที่นี่ไงวะ
นั่นนั่นเอาเบอร์เกอร์เนื้อไปส่งก่อนเบอร์เกอร์เนื้อไปส่งก่อน
เบอร์เกอร์มาเบอร์เกอร์มา
นานาไปส่งเออ ไปเออผ่านแล้ว
เออ เกือบเลยเวน เบอร์เกอร์มันทำโอ้
ผ่านอ่ะ ผ่านไปเลย
ผ่านก่อนก่อน ก็ถือว่าผ่านด่านนะ
กูเป็นหัวอันม่านอยู่กับกู
กูจะอยู่ด้านนอกเดียวละไปเข้าไปด้านในละน่ากลัวเหลือเกิน
เอ้ยยังไงกันแน่เนี่ยยังไงกันแน่เนี่ยกูปวดหัวมาแล้วเนี่ย
กูอยู่ด้านนอกเดียวละ
เดี๋ยวตอนมันถ้าหมุนปิดอ่ะมึงเข้ามาล้างจานเลยนะ
เออ
ไม่ต้องโกงอะไรที่ยังไม่ใช้ตั้งไว้ก่อนไม่ต้องเอาเนื้อเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์
อันนี้เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์เนื้อชีส
เนื้อเบอร์เกอร์ first เนื้อเบอร์เกอร์ first เนื้อเบอร์เกอร์ first
โอเคได้
ไม่สุกที
โอ้ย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 
ไม่เอาไปเอาไป
นี่เนื้อเบอร์เกอร์ชีสเนื้อเบอร์เกอร์ชีส
เอา
นาวไปส่ง
ไม่เอา
เอาเอามาดิ
ทำไมเบอร์เกอร์ต้องใส่จานด้วยวะ เอามาปิ้งดิวะไอ้สัตว์เนื้อนั่นน่ะ
ล้างจานนะครับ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 
เนื้อเบอร์เกอร์ชีส
เนื้อเบอร์เกอร์ชีสเนื้อเบอร์เกอร์ชีส
มีเนื้อเบอร์เกอร์แล้วขาดชีสชีสใส่นี้นี่บนบน
นี่นี่นี่ชีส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 
เอาไปไหนเนี่ยเอาไปไหน
นี่ไปส่งนี่ไปส่ง ไปส่งไปส่งไปส่งอย่าถือกระทะอยู่ไปส่ง ไปส่ง
อันนี้อะไรก่อนนี่อะไรก่อนอันนี้กระทะเหรอ
ดีเนี่ย
โอเค บ๊อบอย่าตก
จานล้าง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 
เฮ้ยไปไปไปทำอื่นเดี๋ยวกูล้างให้กูด้านนอกกูล้างให้ทำไมเบอร์เกอร์ต้องใส่จานไม่เข้าใจ
เอาไปส่งไปเสิร์ฟเอาไปส่ง
เอาไปสุก
อ่ะ
อ่า
เนื้อฉัน
ดี
อ่ะ
เฮ้ยนี่เสร็จเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วส่งได้เลย
นายอย่าเข้ามานายอย่าเข้ามา โรแมนติกชิบหายช่วยกันล้างจาน อ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่แย่งหน้าที่สับกูชิบหาย
มีมือสัมผัสผม
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ใส่เบอร์เกอร์ใส่เบอร์เกอร์เนื้อส่ง
ไปเบอร์เกอร์ไปส่งเบอร์เกอร์
สวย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 
ได้แล้วโอเค
เบอร์เกอร์เนื้อไปเสิร์ฟต้องใช้จานแล้ว
เอ่อจานไม่ดี
เป็นงานเป็นงานเป็นงาน
จานจานจานไม่มีจานไม่มี
ไม่ไม่อย่าใส่ชีสอย่าใส่ชีสก่อนเออ
เบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์เนื้อส่งเลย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 
จาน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 
เอ่ออันนี้ชีสอันนี้ชีสอันนี้ชีส
ใส่เนื้อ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 ใส่จาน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 
ชีสใส่
จานจานจาน
ไม่มีจาน
จานอย่าลงมาหมดอย่าลงมาหมด
โอ้โห
นี่นี่
มึงออกไปได้ไงวะนะ
ไม่รู้สัญชาตญาณในการเอาตัวรอด เออเดี๋ยวผมล้างจานให้ครับคุณผู้หญิง
อ่ะคุณแตะมือผม เดี๋ยวคุณแตะมือผมด้วยสองคน
ชีสแล้วก็เนื้ออันนี้โอเคอันนี้ส่งได้เลยนะท้ายสุด
รีบๆกินแล้วจานมาดิ เอออย่าชนกันอย่างนั้นสิ ไอ้เชี่ยเชฟกูบอกว่ามันมีคนปองร้ายว่ะมันมีคนอยากได้ตำแหน่งเชฟจริงๆ พยายามจะฆ่ากู
เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้วเราทำได้
ได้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 เราทำได้เราทำได้เราทำดีทำต่อไป
เนื้อเนื้อเนื้อขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย
นี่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 
กระทะหายไปไหนอันนึงกระทะหายไปไหนอันนึงกระทะหายไปไหนอันนึง
นี่นี่อยู่นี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 ่ไอ้นี่เนื้อนี่นี่เนื้อ
นี่นี่นี่อันนี้เสิร์ฟได้นี่เสิร์ฟได้แต่ยังเสิร์ฟไม่ได้ไม่มีจานไม่มีจานนี่เสิร์ฟได้แล้ว
บุ้มเข้าไปบุ้มเข้าไป ขอล้างจานหน่อยนะครับ
นี่อันนี้เสิร์ฟได้นี่เสิร์ฟได้
ไอเนื้อเปล่าๆนั่นนะนะ
เบอร์เกอร์มาเบอร์เกอร์ตั้ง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 
สเต็กไง มันเบิกมันเบิก มันเบิก
เบอร์โอเค เบอร์เกอร์ขอเบอร์เกอร์ขอเบอร์เกอร์ พอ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 เนื้อพอ
โยนไปไหนอะบ้าง
เอาจานหน่อยครับนี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่
กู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 เข้าไปไม่ได้กูเข้าไปไม่ได้
ชิ้นหน่อยขอชิ้นหน่อยต้องโยนวัวเอง
เฮ้ยเอาใส่ชีสเอาใส่ชีสอันนั้นเอาใส่ชีส
ชี้ไหนชี้ไหน
เอามามามา
เอาตั้งเอาตั้งตั้งตั้ง
นี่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 
กูหลบเข้าไปได้วะ
โอเคชนะละไม่ต้องเล่นละ
กูหลบเข้าไปได้วะ
เฮ้ยเก้าร้อยหกสิบ
เฮ้ยฟุกเอาอีกเก้าร้อยหกสิบมันเก้าร้อยหกสิบเก้าร้อยหกสิบ
ขอช่วย โอ้เคแปดร้อยแปดไอสัตว์อย่ามาหลอกกู
มันเก้าร้อยหกสิบเปล่าวะจำไม่ได้
แปดร้อยแปด
อยากแทกไอ้เบิ้มตกวะ
ไอ้ควาย บอกร้ายคนอื่นไอ้โง่ได้ไหม
อยู่ในห้องกันหมดเลย
เออ สเต็กเนื้อ
อยู่ในห้องกันหมดเลยนี่นี่จานนี้ไปเสิร์ฟได้ไหม
เฮ้ย ขอเบอร์เกอร์ไปกินในถ้ำ
การทางซ้ายการทางซ้าย
เออกินเบอร์เกอร์กับในถ้ำ
เย่
นี่แหละนาของจริง
เราได้รีใหม่แน่เราได้กดรีใหม่แน่นอน
เรามา เรามา
ก็ถือว่าเรา
นะ
เรามาเรียนรู้ด้วยกันดีกว่า
โอเคเรากลับบ้านไงใครขับรถขับสิวะ
เชี่ยกลับบ้านยังไงวะ
เฮ้ยชนเพชรเพชรจริงไหมนะทำไมมันเด้งแบบนั้นนะ ไม่ได้
พวกขับดีๆดีขับดีๆดี
เรา เราขึ้นทะเลไม่ได้ เราใส่ลุย
เฮ้ยพวกมีสีแดงข้างบนในพวกทางขวาทางซ้ายเห็นปะ
วิ่งมันคืออะไรก่อนมันขึ้นไม่ได้
อ๋อไม่ต้องหาที่เหยียบนี่หว่ามันต้องหาที่เหยียบ อ๋อ
มึงมาที่ไหนก่อน
อะ อะไปได้เหรอไม่รู้นะ
ขอคุยหน่อยครับอยากสนิทด้วย คุย
เอาแค่เนี้ย
คุยไวนะพวกกูคุยไวนะ
กูหน่วยหน่วยกดรอออกเลยเมื่อกี้
คุยอะไรไม่รู้ด่านอะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องหาสีฟ้าเหยียบทางซ้ายทางซ้ายบนซ้ายบน
เฮ้ยมึงเหยียบขี้ไอ้เบิ้มเหยียบขี้
อะไรอะคือขี้เหรอ
อ๋อขนมปัง
ไอ้ยี่นี่มันศพขนมปังไอ้สัตว์ซอมบี้
ขึ้นสักทีขึ้นสักทีขึ้นสักที
มันได้ยินเสียงตุ๋ยตุ๋ย
ขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะ
ตุยยาตุยยา เฮ้ย
ดูจากสีด่านแล้วน่าจะยากน่าดู
อาหารจีน
หนึ่งพันสี่สิบหนึ่งพันสี่สิบจำไว้เธอขึ้นใจ
หนึ่งพันสี่สิบเลยเหรอ
ไอเชี่ยอบ
เย็ดแม่พิซซ่าไอ้เหี้ยมีอบ
ไอเชี่ยพิซซ่า
พิซซ่า
ด้วย
เอาพิซซ่าไปอบเอ่ออันนี้แป้งแป้งแป้ง
อ่ะเราเราเรียนรู้ก่อนเราเรียนรู้ก่อนเอาอันดับแรกเราเรียนรู้ก่อน
เราเรียนรู้ก่อน เอ่ออบไม่ได้ว่ะอ๋อนี่เอาไปนวดใช่ป่ะ นวดพิซซ่า แป้งเอาไปสับ
กูกูกูไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากหั่น <laughs> หั่นสับปะรดไอ้หั่นไอ้นี่ให้วะ จานให้อ่ะ
แป้งนาน
ใส่จานให้อ่ะ
แป้งเขาเอามาสับ
ใส่ไม่ได้ กูต้องเอาชีสไปอบด้วย
จริงเหรอ
ชีสอ๋ออบหมดเลยอบหมดเลยทุกอัน
อ๋อเออใช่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 
อ๋อทุกอย่างอ๋อไม่ไม่ยากไม่ยากไม่ยากแค่เอาทุกอย่างไปอบ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยสับไม่ได้
ได้
What the fuck
อะไรก่อน
เฮ้ยดันได้ดันตะโพมึง
เฮ้ยดันมาทำไม
ไอ้เบิ้มมาออก
หายงานยากกูละงานยากกูละ
ตามมึงนะ
อันนี้ส่งได้เลยไหมนี่หรือต้องยีจานนี้ เอาจานมาเอาจานมา
แต่ฉันต้อง
จานอยู่ไหนอะ
จานตรงนี้จานตรงนี้เอามาเอาจานมาจาน
จะ <laughs> ไม่ได้
หยิบไม่ได้ไอ้
มันหยิบไม่ได้กูหยิบดิ
หายแล้วเรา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 ชิบหายแล้วรู้แค่นี้ อ่ะอันนี้นี่นี่ไปใส่ชีส
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องอบทุกอย่างต้องอบงานต้องเอาเข้าเตาอบ
มันต้องอบ
ก็ก็เอาก็ก็ขันทุกอย่างใส่ก่อนเดี๋ยวกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ไม่ได้มันต้องใส่มันต้องเอาเข้าเตาอบทุกอย่างที่ละอย่างอ่ะ
รอไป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 
หรอ
ใช่กูจะโกหกมึงทำไมดูดูใส่ได้ที่ไหน
นี่นี่นี่เอานี่ใส่จานนี่อ่ะ
ไม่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 ต้องเริ่มจากแป้งก่อน
ใส่ไม่ได้มันต้องอบ
คือต้องอบแป้งก่อนไม่งั้นจะอบอย่างอื่นไม่ได้
ใช่
ใช่เหรอมันมันมัน
กูจะโกหก
กูดูในรูปมันกูดูในรูปรู้สึกว่ามันมันใส่ทุกอันแล้วมันก็อบ
ทำไมหรอ
ใช่
เปล่า
เนี่ยมึงดูมันใส่ได้ปะล่ะเนี่ยมันใส่ไม่ได้
ใช่ อ๋อนี่ไง แล้วก็ใส่เฮ้ย ออกมาพวกออกมา ทำไงอะ
งงว่ะ
นั่นน่ะ
รถ
ไม่ไปเลยเฮียไปเล่นแล้ว
<laughs>
ไม่ไปเลยอยากไม่ก็ไม่ไป
ไม่ไปเลยไม่ไปเลยไม่ไปเลย
ลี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 
อ่าไฟไหม้ มันมีด้านบนด้วยเหรอ
กดรีสักทีขอร้องกดรีสักทีขอร้อง
<laughs> ไอ้พวกไฟไหม้ตรงนี้เต็มหมดแล้ว
อยากไม่ก็ไม่ไป
มัน <laughs> ไหม้ตรงนี้แล้ว นี่ไง
เนี่ยมันสับทุกอย่าง
มันสับทุกอย่าง
เอาไปใส่
มันสับ
เราทุกอย่างไปอบ
ในแป้งพิซซ่า
ทุกอย่างแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็ไปอบ
ในแป้งพิซซ่า
ในแป้งพิซซ่าก็คือต้องมีแป้งพิซซ่าถึงจะอบได้ใช่ไหมต้องใส่แป้งพิซซ่าไปก่อน
ใช่ใช่เราต้องมีแป้งนานก่อนอันดับแรก
มัน พุกมาเบิ่มสับพร้อมกัน
อ๋อต้องสับแป้งพิซซ่าด้วยเหรอ
ต้องสับต้องสับแป้งพิซซ่าที่นี่ต้องสับ
ควาย ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยเถียงกูเถียงกู
มึงมึงยังไม่รู้เลยมึงจะให้ชีสไปใส่มะเขือเทศอีกบ้าเปล่า
เฮียอะไรกูก็ปกใส่รวมไงแต่ไม่ได้สับ
นั่นมัน
เฮ้ยเรา
กูไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
จานมะเขือเทศไอสัตว์
เฮ้ยเราเอาชีสใส่ไปด้วยได้ไหม ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ต้องสับไม่รู้
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาเชี่ยเผื่อคุณชอบกินแบบเป็นชิ้นๆไง
เราเป็นก้อนเลยก้อนเบิ่มๆใส่จานสิว่าใส่จาน
จานอยู่ฝั่งไอ้เบิ้มหมดเลยเฮ้ยนี่
ใส่แล้วนั่นน่ะเอาไปดิเอาไปดิ
เฮ้ยออกมาคนนึงออกมาคนไปไปไป สักคนสักคนอยู่นั่นนะสักคน
แล้วทำไมมันไม่ดันมาหมดอ่ะ ไม่เป็นไรส่งไปก่อน ไม่เป็นไรเรามีวัตถุดิบอยู่
แป้งพิซซ่าไอ้สัสแป้งพิซซ่า
วัตถุดิบหลักเราได้เสียไปแล้วอ่ะ
เอาไปล้างก่อน
รู้แค่เนี้ย
เอาไปล้าง เอามะเขือเทศไปล้าง
สิ่งที่เรียกว่าพิซซ่านั้นได้เสียไปแล้ว
เสิร์ฟไปครับ
พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยไปผสมกันนะ
พี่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 กินไปก่อนได้ไหมอะพี่กินไปก่อนได้ไหมอะ
ลิงคือสตาร์โต
โอ้
กูก็นึกว่ามันจะดันมาหมด
กูอยู่ซ้ายเองอยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่ซ้ายเองกูอยู่ซ้ายเอง
ไอ้พวกไอ้พวกมึงเปลี่ยนตลอดเวลา
กูอยู่ซ้ายทีขวาที
โอเคมึงซ้ายทีขวาทีนะ
ได้ เอาแป้งก่อนแป้งเอายัดยัดไปฝั่งนู้นก่อนเผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไร
อบก่อนเลยอบเอ้ย มีคนปองร้ายกูแล้ว
เออแล้วกูที่นี่ใส่จานทำไมเนี่ยได้ปะ
เอ่อได้ได้ได้
ชิบหายแล้วไม่ได้ดิพอได้
ได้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 
ได้ ไม่ได้
เอาชีสมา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 
เอาไป เอาชีสไป
อุ้ยสับด้วยกันโรแมนติกชิบหายเลยเบิ้มกับกู
เราเราเราเอาเราเอาสองอันนี้ให้รอดก่อนเราเอาสองอันนี้ให้รอดก่อนนี่มีจานอีกใบหนึ่งจานอีกใบหนึ่งรอเสร็จแล้วส่งเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้พวกซ้ายทีขวาทีไอ้พวกขึ้นไปไอ้พวกขึ้นไป
ชึบลงมาด้วยความไวสูง
ซ้ายทีขวาที เฮ้ยชิบหายแล้วมันไปอยู่ตรงนั้น
โอ้ยโดนชน
โอ้ยโดนปลา
เอาชีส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 
เดี๋ยวกูไปล้างจานเดี๋ยวกูไปล้างจานเดี๋ยวกูไปเอาจานล้างก่อน
อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ไอ้แป้งขนมปังนั้นสับแล้ว
ชีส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 นาชีสชีส
เฮ้ยเฮ้ยสับไม่ได้ จะตกมึงรอลงมาที
จานมาเอาจานมาเอาจานมา
เฮ้ยกูอยู่ซ้ายทีขวาทีไม่ทันแล้ว เฮ้ยกูสับไม่ได้
ฝาก ฝากด้วยนะ
ชิบหายแล้ว
นี่นี่นี่
ไอ้นาระเบิดไอ้นาระเบิด
ชีสชีสใส่เลยเอาชีสใส่
เฮ้ยแล้วมันมันชี้อยู่ไหนชี้อยู่ไหนเอาชี้ออกจากจานหน่อย
ชีสอยู่ฝั่งมึงอ่ะดูแค่เนี้ย
โทษ
อันนั้นเสียเลยใช่ไหม
ยัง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 
ยังยังยังได้อยู่ขาดชีสขาดแค่ชีส
ไม่มัน มันต้องอบชีสพร้อมกันนี่
ต้องอันนี้
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเร็ว
เอาชีสชีสวางเอาชีสวางเอาชีสมาวางเอาชีสมาวางเดี๋ยวกูใส่ให้ ใช่ปะเอาไหนอะหายไปไหนแล้ว
ใช่เราเราต้องใส่พร้อมกันสามอันน่ะงั้นมันจะสุกสุกไม่ทันกัน
ไม่เราต้องใส่แล้วก็รีบยัดชีสเข้าไป
มันคิดด้วยเหรอมันมันมันคิดอย่างนั้นด้วยเหรอ
เสียแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราอบมะเขือเทศใช่ป่ะอันนี้มันระเบิด
ใส่ใส่นาวมาก
ใส่ตอนนี้ไม่ได้อะเนี่ยใส่ไม่เข้า
นี่เอามะเขือเทศกูมาแล้วใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้อันเนี้ยไอ้ที่ว่าเราไม่ได้ใส่พร้อมกันอ่ะเสียหมดเลย
อย่าว่าได้ใส่ไม่ได้เลยสับไม่ได้ด้วยซ้ำมัน
ทำไมกูไม่เห็นใส่ได้เลยว่างงว่ะ
มึงฟังกูนะวิธีวิธีทำคือเราอ่ะต้องใส่พร้อมกันในเตาอบถ้าใส่แค่สองอย่างแล้วมันสุกแล้วอ่ะเราจะเสียไปเลยชิ้นนั้น
ไม่คือมันต้องใส่ไงถือไปเปล่าๆหรือถือกับจาน
ต้องมีแป้งก่อนต้องมีแป้งก่อนถือไปเปล่าๆก็ใส่ได้ใส่จานก็ใส่ได้แบบไหนก็ได้แต่ต้องมีแป้งในเครื่องก่อน
Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things around you. What more are you looking for? Under the sea, under the sea. Darling, it's better, darling, it's better. Take it from me.